สวัสดีครับ อยู่กับทีมงานพรมแดงนะครับทางช่อง Cat New Photo Club นะครับผม คลิปนี้นะครับพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศตลาดนัดนะครับ กับการขายลูกชิ้นนะครับผม ลูกชิ้นน้ำอัดลมนะครับ อัปเดตนะครับผมอาชีพ นะครับ ขายของตลาดนัดนะครับ เป็นการขายสินค้าง่ายๆนะครับผมนั่นก็คือลูกชิ้นกับน้ำอัดลมนะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนนะครับว่า ลงทุนหน่อยนะครับกำไรดีนะครับกำไรนี่ครึ่งหนึ่งนะครับ หรือเกินครึ่งนะครับ พาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ล่าสุดนะครับของร้านของทีมงานพรมแดงเฮานะครับ ก็จะมีเพิ่มเติมนะครับ นั่นก็คือเป็น ลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้นปิ้งนะครับผมปิ้งทาเนยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนยสด รสจืดเนยจืดนะครับผม เป็นลูกชิ้นปิ้งทาเนยเพิ่มเติมเข้ามานะครับ นี่ครับน้ำอัดลมก็จะมี2แบบ นี่เป็นแก้ว32ออนซ์นะครับ แก้วถังนะครับเอาไว้ใส่น้ำที่เป็นขวดแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีแก้วเป็น16ออนซ์นะครับขาย10บาทสำหรับน้ำที่เป็นขวดพลาสติกแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นสโมกกี้นะครับ ปิ้งเนยนะครับผม ไม้ละ5บาทนะครับแล้วก็ลูกชิ้นหนึ่งไม้ละ5บาท อุปกรณ์ก็ง่ายๆนะครับมีโฮมที่เป็นโฮมแบบ4ขานะครับ แล้วก็ อุปกรณ์หนึ่งก็เป็นซึ่งนะครับ หัวแก๊สนะครับผม นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับ ชิ้นเขาก็เตรียมมาแบบเป็นถุงมาเสียบอยู่หน้างานเลยนะครับเสียบอยู่หน้าร้านเลยนะครับผม เราพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมอัปเดตนะครับว่าทีมงานเฮานะครับกับช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผม ว่าพากันเฮ็ดหยังอยู่นะครับผมช่วงนี้ก็ เดินสายขายของอยู่นะครับเป็นการขาย นี่นะครับมีน้ำอัดลม นะครับผม กับลูกชิ้นนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ในเด้อนะครับผม เดี๋ยวพบกับคลิป นะครับการสอนอาชีพนะครับแบบจะบอกลงรายละเอียดนะครับภาพเบิงวิธีขั้นตอนนะครับการคำนวณกำไรต้นทุนนะครับของการขายลูกชิ้นนะครับในคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ